เรียนท่านอาจารย์ที่เคารพดิฉันเป็นมะเร็งรังไข่ระยะที่หนึ่ง ให้เคมีแล้วสามครั้ง ครั้งที่สามให้แล้วห้าวัน เลือดออกที่ลำไส้ใหญ่ เกือบหมดตัวสลบไปเอ้าก็ออกสินะมัน มันเสี่ยงอยู่แล้วที่เลือดจะออกไปให้เคมีอ่ะ นะ เนี่ยเลือดนะให้เคมีเราครั้งที่สาม ให้แล้วห้าวันเลือดออกที่ลำไส้ใหญ่เกือบหมดตัว สลบไปที่โรงพยาบาล หมอบอกเป็นโรค ซีด เพราะไม่มีเลือดเอ้ามันก็เลือดออกแล้วจะให้เป็นอะไรนะยำซีดก็ถูกกันนะ <laughs> ขาดโพแทสเซียม นะพอถึงเวลาไปให้เคมีครั้งที่สี่ สามเมษาหกศูนย์ เจาะเลือดค่ามะเร็งเหลือ สามจุดหก ดิฉันขอยังไม่ไปเข้ายา เพราะร่างกายไม่แข็งแรง หมอบอกว่าเหลือนิดเดียว เอาให้มันหมด <laughs> โอ้ยใส่จะตายอยู่แล้วก็ยังนั่นเนาะ หมอเลยนะ คือท่านไม่เข้าใจเรื่องเรื่องธรรมะนะหมอเนี่ยคนไข้จะตายอยู่แล้วเนี่ยท่านก็ขอทำงานท่านให้เสร็จคนไข้จะตายก็ไม่เป็นไรอ่ะนิดเดียวนะท่านก็ว่ากันนะ โอ้ยเวลาไป ชาติต่อๆไปชาตินี้จะใช้วิบากเท่าไหร่ก็ไม่รู้ชาติต่อไปเวลาไปเจอคนไข้ไปเจออย่างเงี้ยแต่ชาติต่อไปเดี๋ยวก็ไปเจอไปเกิดเป็นคนไข้เองจะโดนวิบากพวกนี้เองนะหมอจะโดนวิบากพวกนี้จะทรมานมากเลย โอ้ยน่าสงสารอาจารย์ก็สงสารหมอเนี่ย จะไปเจอวิบากอันนี้ มีคนที่ ไปโดนนี่ก็ไปทำไม่ดีมานี่แหละชาติใดชาติหนึ่งก็ไปเป็นหมอไปเป็นอะไรอะไรมาแล้วก็ไปทำอย่างนี้แหละ ทำไม่ดีอย่างเงี้ย อ่ะอ่านต่อ น่ะ คือเขาไปเอาให้มันหมดนะดูดูดูเป้าหมายเขานะเนี่ยหมอ บอกเอาให้มันหมดหมอว่างั้นนะ อ่า เหลือนิดเดียวหมอบอกว่าเหลือนิดเดียวเอาให้มันหมดเขาดูเป้าหมายว่าเอาให้มันหมด แทนที่ว่า เป้าหมายก็คือคนไข้ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย นั่นนะถ้าหมอแม่นประเด็นเนี่ยว่าเฮ้ยชีวิตคนไข้จะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยแต่นี่หมอเนี่ยจะเอาให้หมดภาระตัวเอง ให้มันไปตามคอร์สตามอะไรมันหมดภาระแล้วก็จะได้จบจบไปแล้วไปคนไข้รอดก็รอดไม่รอดก็ตายก็ไม่สนอ่ะกูจะรอดไม่รอดก็ช่างกันหมดคอร์สตามหมดไอ้ตาม นั่นแหละตามกำหนดทฤษฎี กำหนดมายังไงก็ทำไปตามนั้นแล้วก็เลิกแล้วก็คนไข้อย่าตายก็ช่างอ่ะ ทฤษฎีเอาเอาว่าต้องให้ครบกำหนดตามนั้น ไอ้พูดเรื่องทฤษฎีไอ้ไอ้ครบกำหนดนี่นะ กินยา อะไรนะครบกำหนด กินอะไรให้มันครบกำหนดนี่นะอาจารย์ว่ามันเป็นทฤษฎีประหลาดประหลาด ใช้แสงเคมีให้ครบกำหนด กินยาปฏิชีวนะให้ครบกำหนด ถ้าอาจารย์เป็น ผู้ทำงานนั้นถ้าสิ่งนั้นเป็นประโยชน์นะต่อให้เป็นประโยชน์ ไม่นับว่ามันไม่เป็นประโยชน์นะต่อให้มันเป็นประโยชน์เนี่ย อาจารย์จะไม่เอาหรอกทฤษฎีกินนะตามกำหนดเนี่ยอาจารย์จะเอาทฤษฎีกินแล้วดีขึ้นเท่าไหร่ก็เลิก อาจารย์จะเอาทฤษฎีดีขึ้นแล้วเลิก กินเท่าที่มันดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็เลิกกินต่อทำไมมันดีขึ้นแล้ว อาจารย์ใช้ทฤษฎีพระพุทธเจ้าเป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตน เป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนถ้าเป็นอาจารย์นะใช้ทฤษฎีพระพุทธเจ้าเป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนไม่เบียดเบียนสบายเบากายมีกำลังแล้วก็พอ หายแล้วก็พอจะไปเอาเข้าไปใส่ทำไมเคมีอ่ะ จะไปใส่ทำไมให้มันครบคอร์สให้มันครบกำหนด ขนาดมาเข้าค่ายอาจารย์ยังไม่บอกเลยต้องครบเก้าวัน มาได้วันหนึ่งก็มาวันหนึ่ง มาได้ชั่วโมงหนึ่งก็ชั่วโมงหนึ่ง มาไม่ได้ก็ไม่มา ทำที่บ้านก็ได้ ทำไม่ได้ก็ไม่ทำก็ไม่เห็นจะต้องบอกว่าต้องมาครบคอร์ส <laughs> อยู่ได้เก้าวันก็ดี เราก็ไม่เห็นว่าจะต้องว่าต้องครบต้องครบอยู่ได้สี่วันก็ดีเก้าวันก็ดี อยู่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร <laughs> เอ๊ะก็ไม่เห็นจะต้องไปกำหนดว่าต้องครบต้องครบ นะต้องกินสมุนไพรให้ได้แก้วหนึ่งก็ไม่เห็นจะต้องบอกต้องได้แก้วหนึ่งได้เท่าไหร่ก็เอากินเท่าที่สบาย เอ๊ะมันคนละทฤษฎีนะ ทฤษฎีพระพุทธเจ้านี่เอาเท่าที่สบาย กินสมุนไพรก็เท่าที่สบาย กินอาหารก็เท่าที่สบายกายบริหารก็เท่าที่สบาย ถอนพิษก็เท่าที่สบาย นะสบายกายสบายใจ นี่ทฤษฎีพระพุทธเจ้าเอาแค่สบาย เอาไม่เบียดเบียนเอาสบายเอาประโยชน์ ประโยชน์สูงสุดคือสบาย ถ้าไม่ได้ว่าต้องทำให้หมดทำให้หมดกินให้มันหมดนะกินให้มันหมดนะ คนไข้กินกินสมุนไพรได้ได้ครึ่งแก้วเอาใส่ให้หมดแก้วเลย มันจะได้ครบเงินได้หมด ไม่มีนะ ของพระพุทธเจ้าไม่มีอย่างนั้นนะ ของพระพุทธเจ้านี่เอา สบายสบายแค่ไหนเอาแค่นั้นสบายแค่ไหนเอาแค่นั้น อันนี้ก็เล่นทฤษฎีอะไรไปเอาให้มันหมดเนี่ย นี่ไม่ดูว่าสภาพผู้ป่วยจะเป็นยังไงนี่ผู้ป่วยก็บอกดิฉันขอยังไม่เข้ายาเพราะร่างกายยังไม่แข็งแรงนี่ก็โอ้ผู้ป่วยก็ทุกข์ทรมานอยู่แล้วแล้วไปเข้ายามันก็เพลียด้วยนะ ไม่แข็งแรงด้วย นี่ไม่แข็งแรงนี่ไม่สบายเนี่ยมันก็เบียดเบียนแล้วยังจะไปให้ยาต่ออยู่อีกประหลาด หมอก็ยังไม่ได้สนเลยว่าคนไข้ไม่แข็งแรงจะแย่แล้วหมอยังไปบอกเรื่องนิดเดียวเอาให้มันหมดคนละเรื่องเลยนะเนี่ยน่าสงสารเนี่ย นี่คือคนไม่แม่นสัจจะไม่แม่นประเด็น พุทธะต้องไม่เบียดเบียนพุทธะต้องเป็นประโยชน์ไม่ทรมาน ไม่กิลมัฏฐะนี่ทรมานกิลมัฏฐะเกินไปแล้ว ก็ยังไปเอาว่าต้องครบต้องครบ จริงๆยาปฏิชีวนะก็ไม่ต้องกินครบหรอกกินหายแล้วก็เลิก ยาอะไรก็ช่างอ่ะหายแล้วก็เลิกจะไปกินให้มันครบทำไม น่ะกินให้มันหาย ไปรักษาโรคก็ต้องการให้มันหาย ไม่ได้ต้องการกินให้มันครบ งงไหมเนี่ย นะงงไหม ไม่งงนะทำไมฉลาดอย่างนี้ <laughs> เออเป็นลูกพระพุทธเจ้าต้องฉลาดอย่างนี้ไม่ใช่กินให้มันครบยาเนี่ยกินให้มันหาย <laughs> น่ะนี่เป็นสัจจะอย่างเงี้ย หายโรคก็พอแล้ว เขากินยาปฏิชีวนะครบก็ไม่เห็นว่า จะไม่ติดเชื้อซ้ำเลยเขาบอกกินครบมันเชื้อจะได้ไม่ดื้อยาแล้วที่กินครบแล้วดื้อยาเยอะไหมเยอะไปหมดเลยเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเต็มโลกเลยแสดงว่าทฤษฎีนี้ใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ ก็ควรกินครบแล้วเชื้อยังดื้อยาอยู่เลย คุณก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยก็แปลว่าทฤษฎีนี้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ก็เลิกก็ทีสิทฤษฎีที่ใช้ไม่ได้อะ น่ามาเอาพุทธะไปเติมเข้าไปด้วยสิเนาะ ถ้าอาจารย์เป็นหมอแผนปัจจุบันอาจารย์จะปฏิบัติธรรมตามพระพุทธเจ้าแล้วเอาพุทธะไปเติมด้วย ไปเติมด้วยว่านี่นะกินยากินเอาแค่หายแล้วก็เลิก ไปกินทำไมจะมาครบ มันค่าเฉลี่ยเขาเขาครบว่าเออคนส่วนใหญ่กินเท่านี้ถึงจะดีคนส่วนใหญ่กินเท่านี้ถึงจะดีอันนั้นมันค่าเฉลี่ยเขา แต่ทำจริงๆก็ต้องรู้จักยืดหยุ่นยืดหยุ่นเอาไปตามความจริงว่าประโยชน์สูงสุดกับคนไข้น่ะความปลอดภัยสูงสุดประโยชน์สูงสุดอยู่ตรงไหนก็เอาตรงนั้น นะ ดิฉันขอเลื่อนไปหนึ่งพฤษภาหกหนึ่ง ว่างั้นนะโอ้นี่สงสัยเขียนปีผิดมั้งเขาเอาข้ามปีเลยเหรอ นะเอาสงสัยเขียนสามเมษาหกหนึ่งมั้งใช่ไหมไม่น่าจะเป็นหกศูนย์หกหนึ่งใช่ไหม เออหกหนึ่งนี่ให้เคมีครั้งที่สี่เนี่ยสี่ได้สามเมษาหกหนึ่งเสร็จแล้วก็ขอเลื่อนไปหนึ่งพฤษภาหกหนึ่งหมอก็โอเค แต่ขอตรวจเลือดใหม่จนเดี๋ยวนี้ดิฉัน ยังไม่ไปเข้า พอวันที่หนึ่ง ดิฉันไปดอนตาลเลยค่ะ <laughs> โอ้ฉลาด <laughs> หนีร้อนมาพึ่งเย็นเลยนะ <laughs> หนีอธรรมมาพึ่งธรรมะ อยากถามอาจารย์ว่าดิฉันควรกลับไปเข้ายาดีไหมคะหรือสองควรปฏิบัติอย่างไรดีคะ ช่วยชี้แนะด้วยค่ะ ชี้แนะทางสว่างด้วยค่ะ ในเอาอย่างนี้นะอาจารย์เล่าให้ฟังนี้ว่า กรณีที่โรคอื่นๆที่ไม่ใช่โรคมะเร็ง นะโรคอะไรก็ตามนะ ที่หมอท่านมีความสามารถในการรักษาเรา มีหลายๆโรคอยู่เหมือนกันว่าการใช้ยาของคุณหมอแผนปัจจุบันเนี่ยช่วยลด ช่วยลดการกำเริบของโรคลดอันตรายได้เนี่ยมีมีหลายอันอยู่เหมือนกันนะที่ยาของท่านช่วยระงับ โรคภัยไข้เจ็บได้ดี เราก็ใช้ยาเหล่านั้นใช้วิธีการเหล่านั้นไปด้วยแล้วก็ ใช้แพทย์วิถีธรรมคู่ไปด้วย ก็นั่นเป็นเรื่องที่ดีหลายอันอยู่ที่ได้ผลดีอ่ะเราก็ดูเอาอะไรได้ผลดี แต่กรณีใช้แสงกับเคมีบำบัดเนี่ย โดยหลักวิทยาศาสตร์เลยเอาหลักวิจัยเลยอาจารย์จบปริญญาโทปริญญาเอกมานี่ต้องต้องวิจัยเป็น เป็นนักวิจัยอาจารย์นี่เป็นนักวิจัยเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักวิจัย จบปริญญาตรีมาก็ได้วิทยาศาสตร์สุขภาพโทเอกอาจารย์ก็เป็นนักวิจัย นะจบปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยเขาเรียกว่านักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ อาจารย์นี่เป็นนักวิทยาศาสตร์จบปริญญาเอกมาเลย จบปริญญาเอกมาเลย เขาจบเรื่องวิจัยมาโดยเฉพาะเลยงานวิจัยเนี่ยเขาจะต้องดูผลมัน ดูเหตุและผลทำเหตุอะไรเกิดผลยังไงแล้วเขาจะดูว่ามันมีนัยสำคัญทางสถิติไหม น่า อาจารย์นี่เก็บข้อมูลเรื่องการใช้แสงเคมีบำบัดนี่เอาเรื่องเรื่องวิทยาศาสตร์ก่อนนะแล้วจะเจาะลึกไปที่พุทธศาสตร์ การใช้แสงกับเคมีบำบัดไม่มีนัยสำคัญทางสถิติว่าโรคหาย แต่มีนัยสำคัญทางสถิติว่า ทรมานและตาย เป็นส่วนใหญ่อันนี้มีนัยสำคัญทางสถิติเลยรับประกันได้เลยอ่ะว่าส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นอ่ะคำว่านัยสำคัญทางสถิติคือคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น นัยสำคัญทางสถิติแปลว่าคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น รับประกันได้เลยว่าการใช้แสงเคมีบำบัดคนส่วนใหญ่ทรมานหรือตาย มีสองอันนี้แน่นอนไม่ทรมานก็ตายไม่ตายก็ทรมานหรือไม่ก็ทั้งสองอันทั้งทรมานทั้งตาย นี่คือนัยสำคัญทางสถิติ เขาทำ factor analysis ออกมานี่ค่า eigen ออกมารับรองเลยน้ำหนักเบอร์หนึ่งเลย อยู่เบอร์หนึ่งเลยว่าทรมานหรือตาย น่ะ นี่ว่าแล้วจิตอาสาแพทย์เวชธรรมเรานี่ก็ไปเก็บข้อมูลเขาใช้แสงเคมีบำบัดหน่อยนะว่า ไปเก็บแล้วทำค่า eigen ออกมาหน่อย นะคนที่ตัดสินใจเป็นมะเร็งแล้วไปใช้แสงเคมีบำบัดนี่ค่า eigen ออกมาเท่าไหร่ ที่ทรมานหรือตาย ไอ้ที่ สบายแข็งแรงเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์ ไปสุ่มมาหน่อยนะ นะแต่อาจารย์นี่เก็บแล้วอาจารย์เก็บข้อมูลเห็นแล้ว นะจิตอาสาเรานักนักเรียนวิชารามเนี่ยไปเก็บข้อมูลมาหน่อยก็ดีนะไปทำงานวิจัยออกมาหน่อยว่าเอ๊ะทำ factor analysis ออกมาเลยวิเคราะห์องค์ประกอบมาเลยว่าเออผลมันออกมาขนาดไหน นะไปใช้แสงเคมีบำบัดเนี่ยนะไปสุ่มๆมานะมีมีวิธีหลักการทางวิทยาศาสตร์แต่อาจารย์ทำมาแล้วล่ะ นะ ผลออกมาแล้ว นะผลออกมาแล้วนะมันก็ค่าส่วนใหญ่ก็ทรมานหรือตายเป็นส่วนใหญ่ แล้วพระพุทธเจ้าทีนี้มาโยงถึงพระพุทธเจ้านะ ในเมื่อค่าส่วนใหญ่ออกมาเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่ายังไง พระพุทธเจ้าตรัสว่าในวิชาการของพระพุทธเจ้าเลยนะ ในจุลกรรมวิภังคสูตรและอนายุสสูตรรวมกันเลย ท่านตรัสว่าการเบียดเบียนทำให้มีโรคมากและอายุสั้น ทรมานหรือตายนี่เบียดเบียนไหม เบียดเบียน เบียดเบียนเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสว่าจะทำให้มีโรคมากและอายุสั้น และพระพุทธเจ้าตรัสว่าคำใดที่เราตรัสไว้ จะไม่มีผู้ใดลบล้างได้ เอหิปัสสิโกเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาล เพราะฉะนั้นการใช้แสงกับเคมีบำบัดเนี่ยเขาทำมากันมาร้อยกว่าปีนะไม่ใช่ว่าเพิ่งจะทำนะ ผลออกมาร้อยกว่าปี ชัดเจน ร้อยกว่าปีเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ว่า เป็นจริง งานวิจัยเนี่ยเขาเอาแค่สามปีห้าปีนี่ก็ว่าโอ้โหสุดยอดแล้วนะ นี่วิจัยมาร้อยกว่าปีแล้วนะใช้แสงเคมีบำบัดนี่ มั่นใจได้เลยว่าเป็นจริงว่าคนส่วนใหญ่ทรมานหรือตาย ก็ไปพิสูจน์ได้เลยก็เป็นเช่นนั้นทรมานหรือตายเป็นส่วนใหญ่ แล้วคนส่วนใหญ่พอรู้ตัวว่าเป็นมะเร็งจะมีความสุขหรือความทุกข์ ทุกข์ทุกข์มากหรือทุกข์น้อย ทุกข์มากทำไมทุกข์มาก เพราะคนส่วนใหญ่ทรมานหรือตายใช่ไหม มันชัดๆเลย ชัดๆเลยว่าวิธีการนี้เป็นอย่างนั้น แต่มาดูงานวิจัยของเราได้นะคนที่เป็นมะเร็งของเราเนี่ยนะมาใช้แพทย์วิถีธรรมใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสุขภาพดีขึ้นนะมีงานวิจัยรองรับนะ ของเราเนี่ยปริญญาโทปริญญาเอกอ่านเข้าไปสิ มีสถิติรองรับเลย นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสุขภาพดีขึ้นอ่ะ ก็แสดงว่าวิชาของพระพุทธเจ้าถูกต้อง ของเราเนี่ยใช้การแพทย์วิถีพุทธเป็นหลัก ของพระพุทธเจ้าเลย นะใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นหลักเลยเอาไอ้ตัวที่ อริยศีลเอาตัวไม่เบียดเบียนเอาตัวสมดุลร้อนเย็นเอาตัวประโยชน์ แล้วถ้าจำเป็นต้องรักษากับคุณหมอแผนไหนแผนไหนช่วยอะไรเป็นประโยชน์ใช้แล้วสบายเบากายมีกำลังเราก็ทำไม่สบายไม่เบากายไม่มีกำลังเราก็ไม่ทำนะ การใช้แสงกับเคมีเนี่ยจะไม่สบายไม่เบากายไม่มีกำลังอ่อนเพลียหนักตัวเข้าสู่ตายเร็วที่พระเจ้าตรัสไว้ทั้งหมดเลย เข้าสู่มีโรคมากและตายเร็ว ที่พระเจ้าตรัสไว้ทั้งหมดเลยแล้วมันก็จริงอย่างนั้นมาร้อยกว่าปีแล้วอ่ะ อาจารย์พูดก็พูดอาจารย์ไม่ได้โกรธเกลียดคุณหมอแผนปัจจุบันใดๆทั้งสิ้นเลยนะอาจารย์ปรารถนาดี คุณหมอแผนปัจจุบันท่านในในไม่ใช่บางท่านนะหนาท่าน บางท่านยกไว้สิท่านมีบุญกุศลอยู่ บางท่านนะมีบุญกุศลท่านจะเข้าใจอันนี้ได้ท่านก็ไม่ใช้แสงไม่เคมีไม่ใช้เหล่านี้แต่หนาท่านเนี่ย หนาท่านนี่ใช้แสงเคมี ใช้แสงเคมีเพราะว่าอะไรท่านมีวิบาก ไปเพ่งโทษพระพุทธเจ้าพระอริยะมาจะมั่นใจไม่มีอื่น ไปเพ่งโทษพระพุทธเจ้าพระอริยะมาผิดศีลมาคุณหมอแผนปัจจุบันนี่แหละที่เป็นอยู่ตอนนี้ทั่วโลก ท่านจึงหลงผิดก็มีวิบากสิบเอ็ดประการข้อที่แปดคือหลงผิดท่านเข้าใจว่าใช้แสงเคมีมันจะระงับโรคได้ที่ท่านหลงผิด อาจารย์นึกไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดท่านเลยแต่สงสารเห็นใจอาจารย์ก็เคยเป็นเช่นนั้นมานะ เคยเคยหลงผิดมาทั้งนั้นแหละ นะนั่นเป็นความหลงผิดเป็นความน่าเห็นใจอย่างยิ่งเลย แต่เราจะไปห้ามอะไรก็ไม่ได้มันเป็นวิบากของท่านกับของคนไข้ที่ต้องไปเจอกันที่จะต้องไปใช้หนี้เวรหนี้กรรมกันซัดกันไปกันมาโชคกับโชคกันหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ต้องซัดกันในเรื่องนี้ แต่เรื่องไหนที่เป็นประโยชน์อาจารย์ก็เคารพนะของคุณหมอแผนปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ก็เคารพเอามาใช้ แต่ส่วนที่เป็นโทษเราก็ เราก็ใช้วิชาการนี่แหละบอกความจริงกับผู้คน แต่อย่าไปคิดว่าผู้คนจะเชื่ออาจารย์ไปทั้งหมด เขาไม่ได้เชื่อพระพุทธเจ้าทั้งหมดหรอก เขาไม่ได้เชื่อลูกศิษย์พระพุทธเจ้าทั้งหมดหรอก แต่อาจารย์ก็เอาหลักฐานของพระพุทธเจ้าแล้วก็เอาหลักฐานงานวิจัยของอาจารย์มา มาพิสูจน์ เอาหลักฐานของงานวิจัยของอาจารย์ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแล้วความจริงในโลกก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เนี่ยนี่เป็นสัจจะอย่างเงี้ยมันน่าเห็นใจท่านจะต้องหลงไปอีกนี้อีกยาวจนกว่าท่านจะเคารพพระพุทธเจ้า หรือสาวกแท้ของพระพุทธเจ้าแล้วตั้งศีลมาปฏิบัติจนกว่าคุณหมอแผนปัจจุบันจะมีอริยศีลตั้งศีลมาปฏิบัติจะเกิดญาณปัญญารู้ว่าใช้แสงเคมีไม่ช่วยรักษาโรคแต่ช่วยก่อโรคและช่วยก่อความตายช่วยก่อโรคแล้วก็เร่งความตายได้เร็วที่สุด อันหนึ่ง เป็นวิธีการที่เบียดเบียน นะท่านถึงจะมีญาณปัญญาไม่เช่นนั้นจะไม่มีญาณปัญญาในเรื่องนี้ นะต่อให้ฉลาดแค่ไหนก็ไม่มีญาณปัญญา ถ้าวิธีนี้ได้ผลจริงคนส่วนใหญ่ต้องหาย นี่โดยหลักวิทยาศาสตร์นะ ถ้าวิธีใช้แสงเคมีบำบัดได้ผลจริงคนส่วนใหญ่ต้องหาย ไม่ใช่ทรมานหรือตาย มันไม่ใช่ มันต้องหายต้องสบายต้องหาย อันนี้คนส่วนใหญ่ทรมานหรือตายเนี่ยมันไม่ถูกมันเบียดเบียน ถ้าไม่มีโรคมากอายุสั้นเบียดเบียนเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ด้วยเลยผิดศีลข้อหนึ่งเลย แต่พระพุทธเจ้าตรัสเลยถ้าอยากหายโรคต้องไม่ผิดศีล ต้องไม่เบียดเบียน ทรมานในเบียดเบียนแล้ว หลักการทางวิทยาศาสตร์ก็ง่ายๆด้วยนะใช้แสงเคมีเข้าไปแสงกับเคมีนั้นไม่ใช่สิ่งที่ชีวิตต้องการจะเกิดปฏิกิริยารีเฟกกล้ามเนื้อจะเกร็งตัวบีบออกแล้วพยายามดันออก ดันออกไปก็ดันเซลล์ตัวเองพังเท่านั้นแหละเลือดลมไหลเวียนไม่ได้ก็ดันแสงกับเคมีออกก็ดันเซลล์ตัวเองพังเท่านั้นมันจะไม่มีอะไรก็ทำร้ายร่างกายตัวเองให้ตายเร็ว พัง ก็พิสูจน์ชัดๆอยู่แล้ว แล้วพอใช้แสงเคมีเข้าไปเป็นไง ทีนี้ต่อให้เซลล์มะเร็งตายนะ เซลล์ดีมันก็ตายไปด้วยแผนปัจจุบันก็รู้อยู่แล้ว วิทยาศาสตร์ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นการรักษาโรคแบบทำลายเซลล์ทุกเซลล์ เผาทั้งบ้านเลยคล้ายๆอย่างเงี้ยว่า ในบ้านนี่มีหนูมีแมว หนูนี่เปรียบเสมือนเปรียบเสมือนมะเร็งกินข้าวกินของในบ้าน แมวนี่ก็เปรียบเสมือนเม็ดเลือดขาวคอยกินมะเร็ง นะ การรักษาแบบแพทย์วิถีธรรม ก็จะเป็นการรักษาว่าไม่ให้อาหารหนูไม่ให้อาหารมะเร็งไม่ให้อาหารหนูแต่ให้อาหารแมวแมวก็แข็งแรงก็กินหนูตาย ก็บ้านก็อยู่นี่จะรักษาบ้านไว้นะ ให้สภาพดี แต่ทีนี้การรักษาแผนปัจจุบันก็คือ จะทำลายหนู ใช้วิธีเผาบ้านทั้งบ้านเลย เผามันทั้งหนูทั้งแมวทั้งบ้านเลยไหม้หมด ทำลายทั้งบ้าน ก็เหมือนกันนะเอาเคมีไปทำลายทั้งตัวในยะเดียวกันเอาแสงเอาเคมีไปทำลายทั้งตัวเลย มันไม่สำเร็จแต่วิธีการนี้ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ ดับทุกข์ต้องดับที่เหตุ ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ นะ เนี่ย ก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย ผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์พบผลสามอย่างหลักๆนะ หนึ่ง ต่อให้ผลดีสุดเลยนะ หนึ่ง เซลล์มะเร็งลดลง แต่เกิดโรคร้ายอื่นๆแทรกซ้อนเยอะแยะไปหมดเลย เซลล์มะเร็งลดลงก็จริงไม่เถียงหรอกนะบางอันบางคนมันจะลดลงอยู่เพราะอะไรเผาบ้านทั้งบ้านเซลล์ดีก็ตายเซลล์ร้ายก็ตายก็ไปตรวจก็เจอเซลล์ร้ายลดลง แต่เซลล์ดีก็ลดลงด้วยนะ เซลล์ดีก็ตายไปด้วย เซลล์ดีตายไปด้วยก็แย่แล้วแล้วก็จะมีโรคอื่นแทรกซ้อนไป อันที่สอง ต่อให้เซลล์ร้ายลดลงอันที่สอง อีกสักพักจะกลับมาเป็นมะเร็งใหม่ที่ร้ายกว่าเดิม เพราะอะไรเพราะว่าแสงกับเคมีที่ใส่เข้าไปเป็นพิษที่ร้ายแรง พิษเดิมก็ไม่ได้แก้พิษเดิมจากอาหารจากมลพิษจากอารมณ์อะไรต่างๆก็ไม่ได้แก้ พิษใหม่ก็ใส่เข้าไปอีก พอร่างกายเขาตั้งหลักได้สักระยะหนึ่งนะ เขาจะผลิตเนื้อเยื่อเพิ่มมาช่วยกันบีบเอาพิษที่ตกค้างนั้นออก จะได้มะเร็งใหม่ที่ร้ายกว่าเดิม นี่คือข้อที่สอง เพราะว่ามันจะขยายใหญ่ไปกว่าเดิมเลยก็เป็นมะเร็งใหม่ที่ร้ายกว่าเดิมเลย ขยายมากกว่าเดิมเพราะพิษมากกว่าเดิม อันที่สาม ก็ทรมานอย่างหนัก อันที่สี่ตาย ก็จะเจออย่างเงี้ยสี่อันนี้เราเจอบ่อยๆเลย อันที่ห้ารอดตายบ้างนะล่อแร่ล่อแร่แล้วก็รอดรอดตายบ้างนะมีกุศลเก่าคุ้มครองไปใช้วิบากหมดก็รอดตายก็มีอยู่ ก็มีอยู่ นะพูดก็พูดเนาะ อย่างมีมะเร็ง เอาจริงๆนะคุณหมอเนี่ย คุณหมอที่เป็นมะเร็งเนี่ยส่วนใหญ่ ตายด้วยการใช้แสงกับเคมีเกือบทั้งหมดเลย มีรอดน้อยมาก แพทย์นะแพทย์นะ แพทย์ที่เป็นมะเร็งเนี่ย ขณะเขาเป็นแพทย์เองนะไปเก็บข้อมูลได้เลยแพทย์ส่วนใหญ่แพทย์ไทยนี่ตายด้วยมะเร็งเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ตายด้วยการใช้แสงเคมีเป็นส่วนใหญ่ อาจารย์เจอเยอะ แพทย์ระดับสูงระดับสูงไปดิแล้วก็ไปเป็นมะเร็งก็ตายด้วยใช้แสงเคมีเยอะ มีรอดตายน้อยที่แพทย์นะไม่ต้องนับประชาชนก็เหมือนกันนั่นแหละ นี่ก็ไม่กี่ วันมานี้อาจารย์หมอท่านหนึ่งก็ตายเหมือนกันเป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งก็ใช้แสงเคมีก็ตายคาเลย ตาย นะ แล้วมี มีนักศึกษาแพทย์คนหนึ่งไม่กี่วันนี้ก็ตายอีก เกือบจะจบแล้วแต่เป็นมะเร็ง แล้วก็ไปใช้วิธีแผนปัจจุบันนั่นแหละนะใช้ให้เป็นเคมี นะ ล้างไขสันหลังจริงๆเป็นลูกหลานของ จิตอาสาเราด้วย นะแต่ว่าเขามีวิบากอาจารย์ไม่ได้โกรธเกลียดเขานะเขามีวิบาก ไม่ได้โกรธเกลียดอาจารย์หมอไม่ได้โกรธเกลียด นะ นักศึกษาแพทย์นะที่ ที่ ต้องตายไปอาจารย์ก็เห็นใจเข้าใจ ท่านก็เลือกใช้วิธี ใช้แสงเคมีเป็น โอ้ต้อง ทำลาย ทำลายไขสันหลังเลยปลูกถ่ายไขสันหลังใหม่แล้วปลูกไม่ขึ้นเข้า ไอ ซี ยู ก็ตายเลย นะ ก็อย่างเงี้ยเสียชีวิตเลย มันเยอะอะคนคนก็จะตายด้วยสิ่งเหล่านี้เยอะ นี่พวทเราต้องช่วยวิจัยเรื่องมะเร็งนี่ออกมาเยอะๆกันหน่อยนะโอ้นะทำงานวิจัยออกมาเยอะๆหน่อยเรื่องมะเร็งเนี่ย ช่วยกันทำออกมาให้มากๆมากๆมากๆเลยงานวิจัยเนี่ย ไม่งั้นคนจะตายเป็นเบื่อเลย การรักษาโรคเนี่ยผิดทางเยอะมากเลยมะเร็งเนี่ย ถ้าถูกทางคนไข้ต้องหายได้มากตอนนี้คนไข้มาหาเราเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสุขภาพดีขึ้นกัน นะ มีสุขภาพดีขึ้นกันหายกันนี่อยู่ประมาณประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เนี่ยที่ ทำแล้วถึงขั้น ผลเลือดหายผลเลือดหายนี่ประมาณประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ อ่าซึ่งถือว่าเยอะมากแต่ทุกเราร่างกายดีขึ้นกันเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่าซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมาก แต่ส่วนใหญ่ถ้าไปทางแผนปัจจุบันส่วนใหญ่ก็ทรมานหรือตาย อ่าก็เป็นอย่างนั้นสรุปแล้วถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์ไม่ไปทำนะ นะถ้าไม่ไปใช้แสงไม่ไปเคมี นะไม่ไปทำแต่ถ้าผ่าตัดถ้ามีความจำเป็นต้องผ่าตัดก็ทำได้ ถ้าจำเป็นต้องผ่าตัดนะ มันก็ต้องดูว่าถ้าก้อนนั้นนะมันขยายไป แล้วเราไม่สามารถที่จะหยุดยั้งได้ถ้าจำเป็นต้องผ่าตัดก็ผ่าตัดแล้วใช้แพทย์วิถีธรรมนี่แหละคู่ไปด้วย นะ แต่ถ้าไม่จำเป็นต้องผ่าตัดก็ไม่ต้องถ้ามันไม่ทรมานมากก็ไม่ต้อง พระพุทธเจ้าตรัสว่าพึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ พึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต และพึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรม นะก็สามารถสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตได้ถ้ามันจำเป็น นะแต่สละ นะแต่ว่าถ้าถ้าไม่จำเป็นเราก็ต้องรักษาอวัยวะไว้ นะเพราะการผ่าตัดก็จำเป็นในบางคราว ในบางท่าน ถ้ามัน เป็นโรคแล้วมันทรมานร่างกายตัวเองเกินไปและการผ่าตัดจะช่วยบรรเทาเบาบางได้ก็ทำ แต่ถ้าการผ่าตัดนั้นช่วยบรรเทาเบาบางไม่ได้ก็อย่าทำหรือว่าหรือว่าเราแข็งแรงดีอยู่สบายดีอยู่ก็ไม่ต้องผ่า มันก็มีมีเลือกไปอย่างนี้นะ อ้าวอาจารย์ก็ให้ปัญญาไปอย่างนี้แหละที่เหลือพี่น้องก็ไป วิเคราะห์เอาเองอาจารย์เชื่อว่ายังไงยังไงการฉายแสงเคมีบำบัดนี่ก็ต้องมีอยู่คู่โลกชั่วกับชั่วกัน มีอยู่คู่โลกชั่วกับชั่วกันแหละเพราะว่า เป็นวิบากของคนในโลกที่จะต้องมีสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะใกล้กรียุคมันจะมี การรักษาโรคที่ผิดๆนี่เยอะ ขอยืนยันเลยใกล้กรียุคจะมีการรักษาโรคที่ผิดๆเยอะ แทรกอยู่ในการแพทย์แต่ละแผนแต่ละแผน เพราะว่ามันมีวิบากที่จะต้องให้ผิดให้พลาด นะ แท้ที่จริงการแพทย์ที่ดีนั้นต้องเอาจุดดีของการแพทย์ทุกแผนมารวมกันต้องมีมิตรดีมีอริยศีลมีสมดุลร้อนเย็นเป็นแก่นแล้วก็มีการแพทย์แผนต่างๆนั้นจุดดีถูกกับใครกับใครก็ก็ใช้กับคนนั้นคนนั้น เพราะลางเนื้อชอบลางยาแต่ละคนไม่เหมือนกันใครถูกกับอะไรก็ใช้สิ่งนั้นสิ่งนั้น นะ อ่ะโอเคตามนี้นะอาจารย์ก็ไม่ได้ไปต้านหรอกนะไม่ได้ไปต่อต้านการใช้แสงการเคมีใครจะใช้ก็ใช้ไป นะใครจะใช้คู่กับแพทย์วิถีธรรมก็ได้ใครจะใช้แพทย์วิถีธรรมอย่างเดียวหรือใช้แพทย์วิถีอื่นๆอย่างเดียวก็แล้วแต่ นะอันนี้ก็เป็นอิสระของแต่ละชีวิตที่จะกำหนดชีวิตของตัวเองว่าจะเอาอย่างไร นะ